วันนี้เราจะมาวัดหาขาทรานซิสเตอร์นะครับ อันดับที่หนึ่งที่เราต้องมีคือ มัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์นี้เป็นเบอร์ บี ซี สามสามเจ็ด นะครับ อันดับหนึ่งครับ เราต้องปรับไปที่ สิบ โอห์มนะครับ แล้วเราต้องสันนิษฐานว่าขากลางของทรานซิสเตอร์เป็นขาเบสนะครับ โดยเราเอาสายดำ ไปแตะที่ขากลาง และ สายแดงแตะ ขาที่เหลือนะครับ นี่ครับ เข็มจะตีนะครับ แล้วก็แตะอีกขานะครับ เอาสายแดงแตะอีกขานะครับ เข็มก็จะตีเหมือนกันนะครับ สันนิษฐานว่า มันเป็นแบบ เอ็น พี เอ็น นะครับ ต่อไป เราจะ มาหาขา C กับขา E กันนะครับ โดย อันดับแรกเราปรับไปที่ สิบ เค โอห์มนะครับ แล้วก็จ่ายไฟแบบ reverse นะครับ โดยเอาสายแดงแตะที่ขาเบสนะครับ แล้วสายดำ แตะขาที่เหลือนะครับ ถ้าแตะแล้ววัด ความต้านทานได้มาก นั่นคือขา C นะครับ ถ้าแตะแล้ววัดความต้านทานได้น้อยนั่นคือขา E นะครับ นี่ครับ นี่ครับ